เกาะอีสเตอร์น่าจะเป็นเกาะที่ผู้คนจำนวนมากน่าจะได้ยินมาบ้างแล้ว และยังคงสงสัยว่าชื่อประหลาดนี้มันคืออะไรกันแน่ และยังมีรูปปั้นหน้าตาประหลาดๆเรียงรายกันอีกด้วย คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าโมอาย รูปสลักหินรูปคนตัวยักษ์ใหญ่ หรือโมอาย คือแลนด์มาร์คประจำเกาะอีสเตอร์ในมหาสมุทรแปซิฟิกที่น้อยคนจะไม่รู้จัก แต่รู้หรือไม่ว่าลึกลงไปใต้ผืนดิน โมอายมีความลับซุกซ่อนอยู่ เกาะอีสเตอร์อยู่ในการปกครองของประเทศชิลี เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยรูปแกะสลักหินมากกว่า 887 ตัว ตั้งเรียงรายกันเป็นเวลาหลายร้อยปี เชื่อกันว่าชาวโปลินีเซียนซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะเมื่อพันกว่าปีมาแล้ว คือผู้สร้างรูปปั้นสลักเหล่านี้ ราวๆคริสตศักราช 1100 รูปโมอายทุกตัวตั้งหันหน้าเข้าเกาะหันหลังให้ทะเล บางตัวมวยผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของผู้เป็นหัวหน้า ดวงตาของโมอายบางตัวถูกแต่งแต้มด้วยปะการังขาว อันเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงตำแหน่งของหน้าที่ของพวกมัน ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าพวกเขาสร้างรูปปั้นสลักโมอายขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ แต่เชื่อกันว่าโมอายคือตัวแทนของบรรพบุรุษที่สร้างขึ้นมาให้คนรุ่นหลังเคารพบูชา เนื่องจากรูปลักษณ์ของแต่ละตัวมีขนาดใหญ่ ตัวที่สูงที่สุดคือ 30 ฟุตและหนัก 82 ตัน การสร้างโมอายจึงต้องลงทุนลงแรงไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยนะครับ อีกทั้งหลังจากสร้างเสร็จแล้วยังต้องเคลื่อนย้ายรูปสลักไปตำแหน่งที่ต้องการ ซึ่งดูแล้วน่าจะเกินกำลังของมนุษย์ทั่วไป ชาวพื้นเมืองของเกาะอีสเตอร์ จึงเชื่อกันว่าเหล่าโมอายเนี่ยสามารถเดินไปเองได้ กระทั่งช่วงปีคริสตศักราช 1500 ผู้คนบนเกาะอีสเตอร์ต่างเลิกนับถือบรรพบุรุษ ประกอบช่วงปี 1700 ที่มีการแข่งแย่งอำนาจของกลุ่มคนบนเกาะทำให้โมอายจำนวนมากถูกทำลาย โมอายบางตัวพังทลายเกิดจากแผ่นดินไหว หลังจากนั้นไม่นานชาติตะวันตกก็เข้าไปล่าอาณานิคม ทำลายวัฒนธรรมพื้นเมืองของชาว rapa nui ไปจนหมดสิ้น ทำให้เมืองหินนี้ถูกทิ้งร้าง และเรื่องราวของโมอายก็กลายเป็นปริศนาลับแต่นั้นมา แต่แล้วในที่สุดความลับของโมอายก็ค่อยๆเปิดเผยขึ้นมา เมื่อไม่นานมานี้ทีมนักโบราณคดีโครงการอนุสาวรีย์ประจำเกาะอีสเตอร์ขุดดินเพื่อสำรวจบริเวณพื้นที่ของโมอายที่ตั้งอยู่ และต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าแท้จริงแล้วโมอายไม่ได้มีแค่ส่วนหัวเท่านั้น แต่ยังมีลำตัวที่ซ่อนอยู่ใต้ดินอีกด้วย นักโบราณคดีพบว่าเวลาที่ผ่านไปหลายทศวรรษ อาจจะทำให้ลำตัวของโมอายค่อยๆจมลึกลงไปด้านล่าง ไม่เพียงเท่านั้น แต่แผ่นหลังของรูปสลักแต่ละตัวมีลวดลายสลักอักขระปรากฏอยู่เป็นรูปวงแหวนคาดเอว ผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าอาจเป็นรูปดวงอาทิตย์และสายรุ้ง และเป็นสัญลักษณ์ของเผ่า rapa nui หรือไม่ก็เป็นร่องรอยจารึกบอกเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษ แม้วันนี้ทีมนักโบราณคดีไม่สามารถไขความลับที่เหลือกับโมอายได้ แต่อย่างน้อยความลับด่านแรกก็ถูกเปิดเผยออกไปแล้ว ข้อสงสัยอื่นก็คงจะค่อยๆได้คำตอบมาในอีกไม่นานนี้